ก่อนอื่นก็วัดขนาดของตัวเหรียญนะครับ ซึ่งเท่าที่วัดมาเนี่ยก็คือประมาณ สามจุดเจ็ด มิล แล้วเราก็ใช้โปรแกรมตัดต่อ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วก็หาแบบมาก่อน แล้วก็ตัด background ตัดฉาก ตัดตัวละครตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็ตามถนัดเลย แล้ว Copy รูปออกมาเป็นอีกหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็กลับภาพ เพราะว่าเราจะพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะเอามาแปะทับ อันนี้ก็หลังจากที่ทำภาพเสร็จแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็ย่อขนาดให้เท่ากับขนาดจริงที่เราวัดมาก็คือ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็อาจจะก๊อปเผื่อไว้เยอะๆก็ได้ เผื่อว่าเสียจะได้แก้งานได้หลังจากนั้นเราก็อาจจะทดสอบพิมพ์เป็นดราฟต์มาก่อนนะครับ ก็คือคุณภาพยังไม่ต้องดีมาก เน้นดูว่าขนาดที่พิมพ์ออกมาเนี่ยตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่พิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็เอาของจริงมาเทียบดูว่าขนาดได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็ปรับแต่ง ถ้าพอดีปุ๊บเราก็พิมพ์งานจริงได้เลยเราก็พิมพ์ลงฟิล์มใสหลังจากนั้นก็เอาสติกเกอร์ฟอยล์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็เอาสติกเกอร์ฟอยล์ที่มีลายที่เราต้องการเนี่ยมาเทียบกับตัวชิ้นงานจริงว่าหลังจากเทียบแล้วเป็นยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่ามันจะใสไปหมดเลยนะครับ เราก็ต้องทำให้มันทึบด้วยนะครับ ในบางพื้นที่ ก่อนอื่นเราก็ปิดเทปให้รอบนะครับ เพื่อกันไม่ให้พวกสเปรย์อะไรต่างๆเนี่ยแทรกเข้าไปในช่องว่างนะครับ ต่อจากนั้นเราก็พ่นเคลียร์นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราระบายสีส่วนที่ต้องการให้มันทึบแสง จะไม่ลอกออกมานะครับ อันนี้จะเป็นเคลียร์ด้านนะครับ จริงๆใช้เคลียร์มันน่าจะดีกว่า หลังจากนั้นพอสเปรย์แห้งปุ๊บ เราก็ใช้ตัวสีอะคริลิกมาทาส่วนที่ต้องการให้มันทึบแสง เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการ เราก็พ่นสเปรย์กาวนะครับ พอพ่นเสร็จเราก็เอาสติกเกอร์ฟอยล์มาแปะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราพิมพ์เราต้องกลับภาพก่อนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันในแง่ที่ว่าลายของตัวภาพเนี่ยก็จะไม่ลอกหลุดนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ตัดให้ได้ตามขนาดของเหรียญ แล้วก็แปะนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ